ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการใหญ่หลวงต่อแผ่นดินไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทบาทการเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ และเผยแพร่ เครื่องแต่งกายอย่างไทย พระองค์ทรงมีพระราชนิยมลึกซึ้งในการใช้ผ้าไทย และทรงมีพระราชดำริแน่วแน่ ที่จะทรงฉลองพระองค์ อันแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย เพื่อทรงเป็นแบบอย่างในการฟื้นฟูและเผยแพร่การแต่งกายแบบไทย จึงได้มีพระราชเสาวนีย์ให้ผู้เชี่ยวชาญค้นคว้าประวัติศาสตร์การแต่งกายของสตรีไทยในราชสำนักโบราณ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกแบบฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ จนกระทั่งทรงมีพระราชวินิจฉัยเห็นชอบ ได้เป็นชุดไทยมาตรฐาน 8 แบบ ที่รู้จักกันในนาม ชุดไทยพระราชนิยม อันกลายเป็นต้นแบบชุดประจำชาติของสตรีไทยสืบมาตราบจนปัจจุบัน จุดเริ่มต้นครั้งสำคัญแห่งการเผยแพร่พระเกียรติคุณด้านฉลองพระองค์สู่สากล ต้องย้อนไปในพ.ศ. 2503 เมื่อพระองค์มีหมายกำหนดการ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทรงเยือนสหรัฐอเมริกา และ 15 ประเทศในทวีปยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรี ในครั้งนั้น ประเทศไทยยังไม่มีชุดประจำชาติ ที่เป็นมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เฉกเช่นสาหรีของอินเดีย หรือกิโมโนของญี่ปุ่น ด้วยพระวิสัยทัศน์กันกว้างไกล สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงตระหนักว่า ฉลองพระองค์คือสิ่งสำคัญที่จะสื่อถึงเอกลักษณ์ของชาติ พระองค์จึงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจ้างผู้เชี่ยวชาญระดับโลกชาวฝรั่งเศส ได้แก่นายปีแอร์บันแมง นักออกแบบแฟชั่นชื่อดัง ให้ดูแลการออกแบบตัดเย็บ และถวายคำแนะนำเรื่องการแต่งกายตามธรรมเนียมสากล และนายฟรังซัวส์เลอซาช ช่างฝีมือปักเสื้อชื่อดัง ให้ดูแลงานปักฉลองพระองค์ ผลลัพธ์คือฉลองพระองค์ที่งดงามสมพระเกียรติอย่างยิ่ง เมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศในครั้งนั้น ซึ่งอยู่ในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1960 หรือพ.ศ. 2503 ถึง 2512 ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งสองพระองค์ยังทรงมีพระชนมายุน้อย ทรงได้พบปะกับผู้นำสำคัญของโลก อาทิ ประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาว ผู้นำสหรัฐ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองผู้ล่วงลับ และเอลวิส เพรสลีย์ ราชาเพลงร็อก สื่อมวลชนและชาวต่างประเทศ ต่างให้ความสนใจและชื่นชมในพระสิริโฉมอันงดงาม ในฉลองพระองค์ชุดไทยอย่างมหาศาล บรรดาผู้เชี่ยวชาญเครื่องแต่งกายสตรีของโลก ต่างเฉลิมพระเกียรติให้พระองค์ เป็นหนึ่งใน 10 สตรีที่แต่งกายงามที่สุดในโลก International Best Dressed List ทันที ในปีพ.ศ. 2503 นั่นเอง และพระองค์ยังทรงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสุภาพสตรี ที่แต่งกายงามที่สุดในโลกอีกในปี พ.ศ. 2504 และ พ.ศ. 2507 พระเกียรติคุณด้านฉลองพระองค์ ได้รับการตอกย้ำอย่างสูงสุด ในปี พ.ศ. 2508 เมื่อนิตยสารชื่อดังของสหรัฐอเมริกา อย่าง Vanity Fair ได้ยกย่องให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นหนึ่งในบุคคลใน The International Best Dressed List Hall of Fame หรือบุคคลที่แต่งตัวดีที่สุดตลอดกาลของโลก และในปีเดียวกันนั้น พระนามาภิไธยของพระองค์ ได้ถูกจารึกในหอแห่งเกียรติยศณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ในฐานะที่ทรงเป็นหนึ่งใน 12 สุภาพสตรีที่แต่งกายงามที่สุดในโลก 12 The World's Best Dressed Women Hall of Fame 1965 in New York โลกจึงยกย่องพระองค์ว่า ทรงเป็นราชินีที่แต่งกายงามที่สุดในโลกอย่างแท้จริง พระราชกรณียกิจอันทรงอุทิศพระวรกายตลอดพระชนชีพนี้ ได้ส่งผลให้องค์การชั้นนำทั่วโลก เชิดชูพระเกียรติคุณด้วยรางวัลมากมาย โดยเริ่มตั้งแต่ในประเทศไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก ที่ทูลเกล้าถวายปริญญารัฐศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2504 และนับตั้งแต่นั้นจนถึง พ.ศ. 2532 มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยอีก 11 แห่ง ได้ทูลเกล้าถวายปริญญากิตติมศักดิ์ในสาขาต่างๆ รวมทั้งสิ้น 24 ปริญญา ในส่วนขององค์การระหว่างประเทศนั้น เมื่อปี พ.ศ. 2522 องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้ทูลเกล้าถวายเหรียญเซเรส เพื่อพิสูจน์ว่าทรงเป็นสตรีดีเด่น ที่อุทิศพระองค์พัฒนาสตรีและประชาชนในชนบท ต่อมาในปี พ.ศ. 2520 สารคดีที่ BBC จัดทำเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ในชื่อ Soul of a Nation ได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ที่หาได้ยากที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ตรัสถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิด ระหว่างสถาบันกษัตริย์ไทยกับประชาชนว่า เราแทบไม่มีชีวิตส่วนตัว เพราะเราถูกมองว่าเป็นบิดาและมารดาของชาติ ในปี พ.ศ. 2521 ทรงได้รับรางวัลเกียรติยศจากสมาคมพิทักษ์เด็กนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สำหรับพระราชกรณียกิจที่ทรงช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กพิการ พร้อมกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกปีเด็กสากลจากยูนิเซฟ ความงดงามแห่งฉลองพระองค์ชุดไทย ได้ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกอีกครั้ง เมื่อนิตยสารแฟชั่นระดับโลกอย่างโวกฉบับอเมริกา ได้ส่งช่างภาพมาขอพระราชทานพระฉายาลักษณ์ เพื่อนำไปเผยแพร่ในนิตยสารฉบับเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2522 โดยได้ตีพิมพ์พระฉายาลักษณ์ของพระองค์ ในฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีสีทอง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ชุดผ้าไทยคือรากเหง้าแห่งความงามที่ควรแก่การจารึก จากนั้นในปี พ.ศ. 2535 สมาคมเอเชียได้ทูลเกล้าถวายรางวัลด้านมนุษยธรรม ซึ่งเป็นรางวัลแรกนับตั้งแต่สมาคมก่อตั้ง เพื่อยกย่องพระราชกรณียกิจที่ทรงยกระดับสตรีไทย และในปี พ.ศ. 2536 World Wildlife Fund ได้ทูลเกล้าถวายประกาศนียบัตรเทิดพระเกียรตินักอนุรักษ์ดีเด่น ด้านการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า ปี พ.ศ. 2531 ถือเป็นปีที่มีความหมายพิเศษอย่างยิ่ง เมื่อองค์การกองทุนเด็กแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเซฟ ได้ทูลเกล้าถวายเหรียญ UNICEF Special Recognition Award ซึ่งเป็นเหรียญที่เคยมอบให้เฉพาะกาชาดสากลเท่านั้นไม่เคยมอบให้แก่บุคคลใดมาก่อน พระองค์จึงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ทรงได้รับเกียรติอันนี้ พร้อมกันนั้นยังทรงได้รับ UNIFEM Award of Excellence รางวัลดีเด่นที่ทรงมุ่งมั่นสนับสนุนบทบาทสตรีไทยในการพัฒนาประเทศ ต่อมาในปี พ.ศ. 2532 องค์การยูเนสโกได้ทูลเกล้าถวายเหรียญโบโรพุทโธณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นการยกย่องพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและมรดกสิ่งทอเอเชีย และในปี พ.ศ. 2533 มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์กรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา ได้ทูลเกล้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขามนุษยศาสตร์ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม และในวันที่ 26 พฤษภาคมปีเดียวกัน มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สหรัฐอเมริกา ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลสตรีแห่งปี 1993 ในฐานะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมเสมอมา พระสไตล์อันงดงามที่ทรงผสมผสานความดั้งเดิมโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ตลอดจนพระราชกรณียกิจด้านแฟชั่น ได้ทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมสำคัญ ที่ช่วยเผยแพร่ศิลปะผ้าไทย และอัตลักษณ์เป็นไทยให้เป็นที่ประจักษ์ แม้แต่ฉลองพระองค์ที่ทรงนำไปเยือนโลกตะวันตก เมื่อเสด็จกลับมา พระองค์ก็ทรงนำกลับมาตัดแก้ ปรับให้สั้นลงหรือบางลงเพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศในประเทศไทย และทรงสวมใส่ในพระราชพิธีต่างๆ อีกครั้ง แสดงถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด รางวัลเกียรติยศทั้ง 37 รางวัล ทั้งในประเทศและจากองค์การระหว่างประเทศเหล่านี้ คือเครื่องพิสูจน์ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเหลือ ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประชาชนชาวไทย และมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง และจะคงอยู่ในความทรงจำของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร